สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝัน ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือน้ำตกกะอางครับ อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก น้ำตกแห่งนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนมา ปิกนิก กางเต็นท์พักผ่อน ก็เป็น น้ำตกที่อยู่ใกล้กรุงเทพมาก เดินทางมาก็ประมาณ 40 กว่ากิโล ก็สำหรับ วิวทิวทัศน์ของน้ำตกก็เหมือนกับว่าแต่งทำ เป็นน้ำตกเล็กๆครับ ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพ อันนี้คือสภาพน้ำตกตอนเช้าตอนที่ผมมามันฝนตกแล้วนักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามามากเท่าไหร่นัก ก็จะเก็บ ภาพไปฝาก อันนี้คือน้ำตกกะอางนะครับ จุดที่ผมอยู่นี้ก็คือน้ำตกกะอางนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก พอดีมา ถึงฝนมันตก ไหนๆได้มาแล้วก็ จะถ่าย วิดีโอไปฝาก เพื่อนเพื่อน ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน อันนี้คือน้ำตกกะอาง เดี๋ยวผมจะพา เดินลงไปชมข้างล่าง ตอนนี้ผมก็ เดินลงมาถึงตรงน้ำตกกะอางแล้วนะครับ สภาพ สิ่งแวดล้อมของน้ำตกก็ ฝั่งโน้นเขาก็จะมีแคมปิ้ง ก็คือ จุดกางเต็นท์สำหรับพักผ่อน แล้วก็ตามข้างของน้ำตกลำธารไฟก็ จะเป็นแบบ เป็นร้านอาหารเป็นเตียง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ มาก เพราะเป็นน้ำตกอีกแห่งที่มันอยู่ใกล้กรุงเทพมาก ก็คืออำเภอ บ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นน้ำตกไม่ใหญ่ก็เป็นธารน้ำ ไหล แต่ก็ลดหลั่นลงไป หลายจุดหลายที่ นี้ผม พอดีผมมา ฝนมันตก แล้วก็วันธรรมดา คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นที่พักผ่อน ที่ปิกนิก ไม่รู้ลึกแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเดินฟากไปอีกฟาก เขาบอกว่า ห้ามสูบบุหรี่ผมก็ว่าคงไม่เหลือ คนมาเที่ยว มากิน ก็น่าจะ ไม่เหลือ อันนี้คือน้ำตกกะอางนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพประมาณ 40 กิโลเมตร สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทย ก็ อันนี้เป็นวัดที่อยู่ ตำบล ศรีกะอาง อำเภอบ้านนานะครับ อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกกะอาง สำหรับวัดก็ดูเงียบสงบ ก็ตั้งอยู่บนเขา เนินเขาก็เดินขึ้นมาจาก ข้างล่าง หรือจะขับรถขึ้นมาก็ได้ ก็เป็น สำนักสงฆ์ ฝนตก ก็เหมือนวัดไม่มีคน มีพระอยู่ แต่ก็เงียบๆ ไงไม่รู้ สำหรับ ข้างบนก็มี บอกว่าเป็นพระพุทธ พระสัมมา พุทธศักยมุนี โลกยาราม ก็พอดีกล้องอาจจะมัวไปหน่อย เพราะโดนละอองของฝนฝนตก อันนี้คือบรรยากาศข้างบน มองไปรอบทิศทางก็ ถ้าตาเปล่าสวยดีครับ แต่ถ้าเข้ามากล้องก็อาจจะมืดมัวหน่อยนึง เพราะว่า มันเหมือนกับบรรยากาศฝนตก